แวดวงลูกขนไก่กันบ้างนะคะ
ครับ
ไม่ได้เป็นเรื่องของการแข่งขันแต่จะเอาเรื่องของข้อมูลดีๆ ที่พัฒนาวงการลูกขนไก่ไทยมาฝากนะคะเพราะว่าเขามีการเซ็น
ครับ
เอ็ม โอ ยู กันนะคะ หรือว่าพิธีลงนามความร่วมมือค่ะ ระหว่างสมาคมกีฬาแบดมินตันไทย กับสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งเกาหลีใต้ ก็จะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เพื่อพัฒนาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคณะกรรมการ วิทยาศาสตร์การกีฬาองค์ความรู้ผู้เชี่ยวชาญต่างๆ เอามาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะทั้งสองฝ่ายต้องบอกว่าเดินหน้า สานสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดเนี่ยค่ะทางสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย กับสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งเกาหลีใต้ จะทำ เอ็ม โอ ยู ค่ะ พิธีลงนามความร่วมมือระหว่างดรสมศักดิ์ลีสวัสดิ์ตระกูลนะคะ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทีมแบดมินตันอาวุโสไทยแลนด์สวนลุมสวนลุมรวมมิตรนะคะกับมิสเตอร์ซิมยังฮยุนค่ะประธานทีมแบดมินตันอาวุโสสมาคมแบดมินตันเขตชอลาบุกโดค่ะ แล้วก็มิสเตอร์ปาร์กิโอ ประธานทีมแบดมินตันอาวุโสสมาคมแบดมินตันเขตชอลานัมโดนะคะ ซึ่งก็มาเจอกันที่ห้องราชกรีฑาสโมสรสปอร์ตคลับพิธีดังกล่าวค่ะ ก็ได้รับเกียรติจากคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลนะคะ กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า ไอ โอ ซี Member รองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลก และนายกสมาคมกีฬาแบดมินตัน พร้อมด้วยมิสเตอร์คิมแทกิวนะคะ นายกสมาคมแบดมินตันเกาหลีใต้ก็มาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนี่ค่ะ โอ้ทุกคนก็ยิ้มแย้มนะคะ หน้าตาแช่มชื่นมากนะคะ เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งหรือเอ่อ เอ็ม โอ ยู ที่ต้องบอกว่าเป็น เอ็ม โอ ยู ระดับประเทศระหว่างประเทศนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งทางด้านของดรสมศักดิ์เองเนี่ยค่ะก็บอกว่าการลงนามครั้งนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือที่จะช่วยกันพัฒนาแบดมินตันของทั้งสองประเทศแบบครบวงจรเลยทั้งในระดับเยาวชนนะคะ
อืม
ระดับทั่วไป ซึ่งคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลเนี่ยก็ได้ดำเนินการไปก่อนแล้ว สัปดาห์นี้ค่ะ ทางสมาคมแบดมินตันเกาหลีใต้เนี่ยก็นำนักกีฬาเยาวชน หนึ่งร้อยสอง คนนะมาร่วมแข่งขันแบดมินตันเยาวชนในรายการแบดโยเน็กซ์ปทุมธานีจูเนียร์อินเตอร์เนชั่นแนลซีรีส์สองพันยี่สิบสาม ด้วย ก็ไปจัดที่มธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนั่นแหละค่ะ เช่นเดียวกันกับการแข่งขันแบดมินตันรายการ บี ดับเบิลยู เอฟ World Senior Championship สองพันยี่สิบสาม หรือว่าเป็นศึกอาวุโสชิงแชมป์โลก ก็จัดที่เมืองจอนจูประเทศเกาหลีใต้เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ฝั่งไทยเราก็ส่งนักกีฬาแบดมินตันอาวุโสมากกว่าร้อยคน เดินทางไปร่วมลงแข่งขันด้วยเช่นเดียวกัน สลับกันไปมาแบบนี้นะคะ ซึ่งท่านดรสมศักดิ์ก็ทิ้งท้ายไว้บอกว่าความร่วมมือกันระหว่าง สาม ทีมแบดมินตันอาวุโสเนี่ยจะทำให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนานักกีฬาแบดมินตันอาวุโสร่วมกันค่ะ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ด้านกีฬาแบดมินตันสองประเทศ จัดให้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ฝีมือ เทคนิคและความรู้ต่างๆ ไปจนถึงแลกเปลี่ยนนักกีฬาค่ะ โดยมีการแข่งขันเชื่อมสัมพันธ์เย้าเยือนกัน และที่สำคัญคือการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน และมีเพื่อนรักในกีฬาแบดมินตันเหมือนๆกันให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อืม
อืม
ก็โอเคนะถ้าพูดถึงว่า
นี่เอ็ม โอ ยูระดับประเทศไง
การการร่วมมือกันของไทยกับเกาหลีเนี่ยเกาหลีเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนักกีฬาผู้หญิงอะหญิงเดี่ยวอันซยอง
ใช่
เออ
ทำยังไงไทยถึงจะมีแบบนี้บ้าง
อืมนะฮะคือก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะกับการร่วมมือกันในครั้งนี้นะ
ใช่ ค่ะคือเหมือนกับว่าเขาก็ได้มาเห็นว่าบ้านเราฝึกซ้อมกันยังไง
เออ
ฝึกสอนกันยังไง
ใช่
เราก็ไปดูของเขา
อืม
อืม แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน
นั่นนะฮะอ่ะนะครับผม
ใช่นะฮะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา